สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจตรีเงินถูกส่งมาประจำการที่สถานีภูธรต่างจังหวัดและทางผู้บังคับบัญชาได้มอบหมายให้ผมปฏิบัติหน้าที่เป็นตำรวจสายตรวจ แต่ด้วยกำลังตำรวจที่มีจำนวนไม่มากนักจึงทำให้ผมต้องออกเป็นสายตรวจเพียงคนเดียวซึ่งตามปกติแล้วตำรวจสายตรวจนั้นต้องไปกันเป็นคู่เพื่อมีเหตุการณ์อะไรก็จะได้ช่วยเหลือกันอย่างทันท่วงทีแต่ด้วยกำลังคนที่มีไม่พอทำให้ตัวผมนั้นตกเป็นเศษต้องออกตรวจเพียงคนเดียวเส้นทางที่ผมตรวจเป็นประจำนั้นเป็นเส้นทางเปลี่ยวอยู่นอกเมืองมีสถานที่สำคัญไม่มากนักผ่านวัดผ่านโรงเรียนเล็กๆที่เหลือก็จะเป็นไร่นาและสวนของราษฎรทั่วไป ในทุกคืนผมจะต้องขับผ่านเส้นทางสายนี้ จำนวนสองรอบด้วยกัน ในรอบหัวค่ำ และในรอบช่วงตีสามก่อนออกเวรด้วยตัวของผมแล้วไม่ได้คิดหวาดกลัวอะไรในเส้นทางสายนี้ที่จะมาคนเดียวถือว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามผู้บังคับบัญชาสั่งและในบ่ายวันหนึ่งขณะผมกำลังจะออกมาทำงาน ดาบสมหมาย เป็นตำรวจรุ่นพี่ ได้เข้ามาทักทายผมอ้าวเป็นยังไงบ้างไอ้น้องได้ข่าวว่าออกตรวจคนเดียวทุกคืนเลยนี่เก่งนะเราอ่ะ สวัสดีครับพี่หมายก็ทำยังไงได้อะครับนายเขาสั่งคนแล้วก็ไม่พอแต่ยังไงเราก็ต้องตรวจเป็นหน้าที่อยู่แล้วครับพี่ เออดีแล้วเองยังไงเป็นตำรวจอะก็ต้องดูแลท้องที่ให้ดี ไอ้เส้นที่แกวิ่งมา พี่วิ่งมาก่อนนะตอนนั้นนั่งคู่ไปกับไอ้ดาบประสบไอ้เส้นทางนั้นมันเปลี่ยวจริงๆนะพี่บอกมีแต่ป่ามีแต่วัด มีแต่ที่เปลี่ยวๆเองก็ระวังตัวด้วยนะเว้ย ขอบคุณมากครับพี่หมายแต่ที่ผมตรวจมาทุกคืนก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกตินี่ครับพี่เอ้ยเองไม่รู้อะไร เองก็อย่าชะล่าใจไปนะเส้นเนี้ยพี่เคยตรวจมาก่อน เองเห็นไหมเส้น หลังจากเลยวัดไปแล้วอ่ะมันจะมีปั๊มเล็กๆปั๊มร้างเก่าๆอยู่นะเว้ย อ๋อครับพี่ผมขับผ่านทุกวันนะผมสังเกตอยู่ก็ไม่ได้มีอะไรครับนอกจากมันร้างเฉยๆนะครับพี่ใครบอกตรงนั้นแหละโคตรเลยนะมึงแก๊งวัยรุ่นชอบมั่วสุม พ่อค้ายามันชอบมาแอบส่งยากันตรงนั้นน่ะเองไปคนเดียวอ่ะเองต้องระวังนะเว้ยเห็นอะไรผิดสังเกตอย่าเพิ่งลุยเข้าไปนะมึงถ้ามีอะไรก็วิทยุมาบอกที่สอนอเข้าไปช่วยแล้วกันนะตรงนั้นน่ะสังเกตให้ดี ครับพี่ไม้ขอบคุณพี่มากเลยครับที่พี่ช่วยเตือนผมยังไงผมจะระวังนะครับพี่ขอบคุณครับ และในคืนนั้นเมื่อผมออกปฏิบัติหน้าที่เป็นสายตรวจในเส้นทางนั้น เมื่อผมขี่รถมอเตอร์ไซค์สายตรวจผ่านวัดแล้วจะถึงปั๊มร้างแห่งนั้นผมก็นึกถึงเรื่องที่พี่หมายเตือนผมไว้ ผมจึงชะลอรถเฉียดเข้าไปบริเวณปั๊มร้างแห่งนั้นมันเป็นปั๊มน้ำมันเล็กๆที่ดูท่าทางจะทิ้งร้างไว้นานมีต้นไม้ขึ้นรกครึ้ม มืดสนิท มีเศษซากของสถานีเล็กๆ และ ลานจอดรถสุดปลายทางจอดรถจะมีห้องน้ำเล็กๆ แต่ทั้งหมดนั้นปกคลุมไปด้วยหญ้าและเถาวัลย์เต็มไปหมด ผมคิดในใจท่าทางน่าจะเป็นแหล่งมั่วสุมแหล่งส่งยาได้ดีเลยทีเดียว และนับตั้งแต่นั้นมาผมจึงตั้งใจจับตาดูปั๊มนี้อย่างเป็นพิเศษทุกคืน ทุกคืน และต่อมาไม่นานนักในคืนคืนหนึ่ง ขณะที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์สายตรวจออกตรวจท้องที่มันเป็นช่วงเวลาประมาณตีสาม เป็นการตรวจเที่ยวสุดท้ายของผมก่อนออกเวร ขณะนั้น ถนนเส้นนั้น มืดและเปลี่ยวไม่มีแม้กระทั่งไฟลายทาง มีแต่เพียงไฟมอเตอร์ไซค์หน้ารถสาดส่องไปให้เห็นถนนเท่านั้นเอง ไม่มีรถแม้แต่คันเดียววิ่งสวนมา บรรยากาศเย็น มีแต่เสียงลมหวีดหวิวและเสียงจักจั่นร้องเท่านั้น ด้วยคืนนี้เป็นคืนเดือนหงาย ผมสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบข้างได้อย่างตะคุ่มตะคุ่ม และในขณะที่ผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าปั๊มร้างเล็กๆแห่งนั้นเอง หางตาของผมก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของคนประมาณ สามถึงสี่ คน ยืนกันเป็นกลุ่ม และด้วยเหตุนั้นเอง ผมจึงเกิดความสงสัย เวลาประมาณตีสามอย่างนี้ ใคร มาทำอะไรในปั๊มร้างแบบนี้ และหัวของผมก็หวนระลึกไปถึงคำเตือนของดาบสมหมาย เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นแก๊งวัยรุ่น หรือพ่อค้าไม่แอบส่งยากัน ผมจึงได้จอดรถและค่อยๆเดินย่องไปที่บริเวณหน้าปั๊ม โดยไม่ให้คนเหล่านั้นเห็นตัวได้ นั่งเฝ้าดูแอบสังเกตการณ์ในระยะไกลๆ และภาพที่ผมเห็นก็คือชายฉกรรจ์ประมาณสี่คน ยืนเจรจากันอยู่ ในมือถือห่ออะไรไม่แน่ใจ แต่ที่ทำให้ผมแน่ใจว่าไม่ใช่สุจริตชนอย่างแน่นอน ก็คือชายคนหนึ่ง มีปืนถือให้เห็นอย่างชัดเจน ในตอนนั้นผมคิดในใจว่า ต้องเป็นพ่อค้ายาแอบผสมยากันแน่ๆ ผมจึงทำตัวให้เงียบที่สุดปืนประจำตัวขึ้นมาเตรียมพร้อม แต่ด้วยกำลังผมคนเดียวคงไม่อาจจะสู้เหล่าโจรคนนี้ได้เป็นแน่ แต่จะวิทยุเรียกกำลังเสริมที่สอนอมา ก็กลัวว่าจะส่งเสียงดังเป็นเหตุให้เหล่าโจรนั้นได้ยิน จึงได้ซุ่มฟังดูสถานการณ์อยู่ หัวใจของผมสั่นเต้นระริก มือประทับพร้อมไว้กับปืน พยายามฟังบทสนทนาของเหล่าคนร้ายนั้น และหูของผมก็ได้ยินแว่วเสียงบทสนทนาของคนเหล่านั้น มันเป็นบทสนทนาของคนซื้อคนขายยาเสพติดอย่างแน่นอน ผมจึงมั่นใจว่านี่เป็นการซื้อขายยาเสพติดผิดกฎหมาย ใจของผมอยากจะออกกระโจนออกไปจับกุมเจ้าคนร้ายพวกนั้น แต่มันก็เกินกำลังของผมที่มาเพียงคนเดียว และขณะที่เหตุการณ์ของเหล่าโจรกำลังซื้อขายและเปลี่ยนยากันอยู่นั้น หูของผมกลับได้ยินเสียงดังสวบสาบเดินมาจากด้านหลัง และวิ่งตรงผ่านตัวผมไปยังกลุ่มคนร้าย ภาพที่ผมเห็นคือชายสองคน วิ่งถือปืนวิ่งเข้าไปชิดตัวคนร้ายทั้งสี่คน ปากตะโกนร้องบอกหยุด นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ยอมมอบตัวซะดีๆ เราล้อมที่นี่ไว้หมดแล้ว และตามมาด้วยปฏิกิริยาของชายสี่คน ที่ชะงักพร้อมกัน และตะโกนขึ้นว่า เฮ้ย ตำรวจ พวกมึงแจ้งตำรวจ พวกมึงเล่นไม่ซื่อนี่หว่า เมื่อได้ยินคำพูดดังนั้น ชายฉกรรจ์สองคนที่ในมือมีห่อคาดว่าเป็นยาเสพติด จึงได้ยกปืนลูกซองขึ้นจ่อยิง คนร้ายที่คาดว่าจะมาติดต่อและเป็นสายให้ตำรวจ ด้วยแรงอัดของปืนลูกซอง จึงทำให้ร่างของชายสองคนนั้นทรุดลงทันที ตำรวจสองนายที่วิ่งออกไปนั้น จึงได้ระเบิดทั้งปืนลูกซองที่อยู่ในมือและปืนสั้นออโตเมติกเข้าใส่สองคนร้าย เสียงดังสนั่นหวั่นไหว แต่ด้วยความที่ผมเป็นตำรวจใหม่ ไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่น่าระทึกใจแบบนี้ ใจของผมสั่นระริกมือกำปืนไว้แน่น ผมไม่รู้จักนายตำรวจสองคนนั้น แต่ในฐานะผมเป็นตำรวจ ผมต้องวิ่งออกไปช่วยพี่เขาสองคนเพื่อจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ให้ได้ เพราะตอนนี้นอกจากมันเป็นพ่อค้ายาแล้ว มันยังฆ่าคนตายไปแล้วถึงสองศพ ผมวิ่งออกจากที่ซ่อน มือกระชับปืนและเล็งไปข้างหน้า ห่างจากนายตำรวจสองคนนั้นประมาณห้าสิบเมตร และสิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมถึงกับชะงัก เพราะหนึ่งในสองโจรที่กำลังระดมยิงไปที่นายตำรวจสองคนนั้น ได้ชูขึ้น นั่นคือระเบิดมือ และถอดสลักขว้างไปที่นายตำรวจสองคนนั้น ก่อนที่ผมจะคิดยังไง ผมกระโดดหมอบ เสียงของระเบิดก็ดังสนั่นกัมปนาท ความโกลาหลและฝุ่นที่คละคลุ้งอยู่ในยามวิกาลแห่งนี้ และด้วยแรงระเบิดที่อัดกระแทกมาที่หน้าอกของผม ทำให้ผมล้มลงและหมดสติ ผมไม่รู้สึกตัวว่าผมสลบไปนานเท่าใด ผมรู้สึกตัวอีกที เสียงไก่ขัน แสงพระอาทิตย์จับขอบฟ้าแล้ว ดูนาฬิกาข้อมือ เวลาเกือบจะหกโมงเช้า ผมพยุงตัวขึ้นมาในสภาพมึนงง ปืนประจำกายตกอีกทางหนึ่ง วิทยุตกอีกทางหนึ่ง มอเตอร์ไซค์สายตรวจจอดอยู่ไม่ห่างกัน แต่สิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจมากกว่านั้นคือ ผมนอนอยู่ที่ลานจอดรถของปั๊มน้ำมันร้างแห่งนี้เพียงคนเดียว ไม่มีร่องรอยศพ ไม่มีร่องรอยการระเบิด มีแต่เพียงต้นไม้และเถาวัลย์ปกคลุมอย่างเช่นมันเคยเป็นอยู่ทุกคืน สมองของผมตอนนี้สับสนมึนงงกับเหตุการณ์ที่ผมเพิ่งประสบมาเมื่อคืน มันคือความจริง ความฝัน หรือเหตุการณ์เหนือธรรมชาติอะไรกันแน่ และก่อนที่ผมจะทันทำอะไร ก็ได้ยินเสียงรถสายตรวจสองคันจอดอยู่บริเวณถนน และตะโกนเรียกชื่อผมอย่างดัง เฮ้ยเงิน เงิน เป็นยังไงบ้าง และดาบสมหมายวิ่งมาที่ตัวผม ตรวจดูความเรียบร้อย และสอบถามผมว่าปลอดภัยดีไหม เป็นยังไงบ้าง เห็นหายไปนาน พี่เป็นห่วงเลยชวนกันออกมาตามหามึงนี่แหละ เป็นไงบ้างไอ้น้อง ไม่เป็นไรครับพี่ผมปกติดี แต่มีเรื่องแปลกๆเกิดกับผมนิดหน่อย เอ้าไป อย่าเพิ่งคิดอะไร อย่าเพิ่งพูดอะไรเลย ไปที่สอนอกันก่อน เมื่อกลับไปถึงสอนอ สติสตังผมกลับมาอยู่อย่างครบถ้วนแล้ว ผมจึงเล่าให้กับดาบหมายและผู้บังคับบัญชาฟังถึงสิ่งที่ผมเจอเมื่อคืน เมื่อผมเล่าเรื่องราวจบ ดาบสมหมายจึงพูดขึ้นว่านั่นละ ผู้กองเอกกับดาบสิงห์เขาละ เมื่อสี่ห้าปีก่อน ผู้กองเขาสืบทราบมาว่าจะมีการส่งยากันที่ปั๊มนั้น จึงพาดาบสิงห์ไปซุ่มรอจับยา แล้วก็โดนระเบิดตาย พ่อค้ายามันเล่นหนักจริงๆนะ แล้วต่อมาพ่อค้ายาก็ขับรถกระบะหนีไปได้ไม่ไกล เพราะว่าโดนลูกปืนของผู้กองยิงไปหลายนัดเหมือนกัน ตายคารถกระบะไม่ไกลนักหรอก ก็ถ้าว่างๆเองก็เอาดอกไม้พวงมาลัยไปไหว้ผู้กอง กับดาบแกซะหน่อยแล้วกันนะ จะได้สบายใจ เมื่อผมได้ยินดังนั้น ทำให้ผมกลับอึ้ง ไม่คิดเลยว่าผมจะเจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ จะพบจะเห็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมต้องจดจำไปจนชั่วชีวิต